สวัสดีครับ วันนี้พี่สิบบาทจะมาสอนเพื่อนๆทำการ Evo ซงจินวูนะครับผมจากระดับ Mythic ให้กลายเป็นระดับ Secret นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ทีมงานของ Map Anime Reborn เขาได้ทำการแก้ไขบั๊กให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำ quest Evo ได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่ามันมีบั๊กอะไรนะครับผมเดี๋ยวพี่สิบบาทจะพาเพื่อนๆไปดูกันใน Discord เลยนะครับอ่าเมื่อคืนนี้นะครับผมเวลาประมาณตีสี่นะครับเอ่อทางทีมงานเขาได้มาบอกนะครับผมนี่เขาได้ทำการแก้ไขนะครับผมในส่วนของตัวบั๊กของ quest ซงจินวูนะครับซึ่งก่อนหน้าเนี่ยตัว quest นะครับใครที่ปลดล็อกไปแล้วนะทุกคนไม่ได้ทำ quest เรียงตามลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมตัว quest มันจะไม่ปลดล็อกนะครับเราจะต้องมาทำไล่ลำดับจากบนลงล่างนะครับแต่ตอนนี้นะทุกคนเขาแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งใครจะทำ quest สาม quest ห้า quest หก quest ไหนก่อนก็ได้นะครับเราก็สามารถทำรับ quest ในส่วนของตัวซงจินวูได้นะครับผมอ่าซึ่งตอนนี้นะครับ quest ของพี่สิบบาทนะครับจะเหลือแค่สอง quest เท่านั้นก่อนหน้านี้จะเหลือ Evo พวก อีกริด ทำการลงประตูหากุญแจอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับเพราะว่าพี่สิบบาทไม่ได้เรียง quest ให้ตามลำดับนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็สามารถปลดล็อกได้แล้วเหลืออีกแค่เพียงสอง quest เท่านั้นซึ่งในส่วนของตัว quest แต่ละ quest มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่สิบบาทจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นพี่สิบบาทขอไปรับกล่องของขวัญก่อนนะครับและใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีก็อย่าลืมช่วยพี่สิบบาทกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับ quest Evo ซงจินวูจาก Mythic ให้กลายเป็น Secret นะครับเราจะต้องทำ quest special ด้านบนนี้ให้เสร็จทั้งหมดนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดเจ็ด quest quest แรกนะครับให้ Evo Ion เป็นร่างสีม่วงนะทุกคนจะชื่อว่า Metal Rank นะครับผม quest ที่สองนะครับเราจะต้องทำการนะครับหากุญแจซึ่งกุญแจเราจะต้องหาจากประตู portal ระดับ Secret นะครับมีโอกาสได้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม quest ที่สามนะครับเราจะต้องทำการ Evo Ant King ซึ่ง Ant King ก็สามารถหาได้จากประตู portal เช่นเดียวกันนะครับ quest ที่สี่จะเป็นการ Evo Egret นะครับทุกคน ส่วน quest ที่ห้าเราจะต้อง Evo Trust นะครับเป็นตัวละครระดับ Mythic ซึ่งสามารถหาได้จากตู้ summon ตรงกลางนะครับผมและจะมีอีกสอง quest นะครับแต่เนื่องจากว่า ไอ ดี นี้ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันเลยไม่มีขึ้นแต่เดี๋ยวพี่สิบาทจะอธิบายให้ฟังนะครับจะมีเป็นในส่วนของ quest นะครับที่เราจะต้องลงประตู portal tier หกนะครับให้ครบ ยี่สิบห้า ตาและ quest สุดท้ายนะครับเราจะต้องลงประตู portal ระดับ Secret นะครับผมให้ครบห้าประตูซึ่งประตู portal สามารถหาได้จากประตู tier หกนั่นเองครับมีโอกาสออกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะครับพี่สิบบาทจะต้องไปทำการลงประตู portal ระดับ tier หกนะทุกคนให้ครบนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบห้า ครั้งนั่นเองครับ ตอนนี้ความสำเร็จพี่สิบบาททำไปได้สูงถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปลงต่อนะครับผมน่าจะอีก สี่ บานนะไปครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย และตอนนี้นะครับพี่สิบบาทก็กำลังไล่ลงประตูนะครับผม tier หกให้ครบนะเราจะได้ไปทำการ ส่งภารกิจและไปทำการ อีโวส่งขั้นสุดท้ายกันนะครับในส่วนของประตู Secret นะครับ มันจะต้องใช้ลง ห้า บาน ซึ่งเราสามารถลงกับเพื่อนได้นะ ถ้าใครมีเพื่อนนะครับที่มีประตู Secret ก็ขอเพื่อนเกาะไปสักบาน สอง บาน หรือว่าถ้าเรามีประตูเพื่อนมีประตูก็ชวนกันจับปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ลงด้วยกันเพื่อที่จะปลดล็อก quest ก็ได้นะครับ
A few moments later.
และตอนนี้นะครับพี่สิบบาทก็ลงจนถึงประตูสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากการจบด่านนี้นะพี่สิบบาทก็จะทำ quest ลงประตู portal ระดับ tier หก ยี่สิบห้า ครั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับผมอ่าทีนี้ก็แค่รอบอสนะครับ รอบอสออกมานะทุกคน และเราก็จะทำการฆ่าบอสทันทีนะครับ แล้วตอนนี้นะครับบอสก็กำลังจะออกมาแล้วนะครับ เตรียมกด skill ที่ซิดได้เลยนะครับผมเพื่อปิด job บอสให้ไวที่สุดนะครับโอเค กด ulti ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมาดูกันซิว่าตัวสุดท้ายพี่สิบบาทจะมีประตู Secret เอาไปเปิดให้กับ เอฟ ซี ในช่องหรือว่ามีมดตัว shiny ออกมาหรือเปล่านะครับ โอ้ยกดไหนดูซิโอเค ไม่มีอะไรเลยครับผมกลับไปที่ล็อบบี้ได้ พอเราออกมาที่ล็อบบี้นะครับ quest ก็จะขึ้นสำเร็จแบบนี้นะ ให้เราทำการกด claim item ได้เลยนะครับผมและพี่สิบบาทก็จะเหลือ quest สุดท้ายนะครับ เป็นการ อีโวตัวละครที่มีชื่อว่าทัศนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้หาได้จากการ summon นะครับ มันเป็นตัวระดับ mythic ในตู้ทั่วไปเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่สิบบาทขอเลือกทำการ อีโวก่อนนะครับ เราสามารถพิมพ์ชื่อเพื่อค้นหาได้นะทุกคน อ่านี่ครับพี่สิบบาทก็จะทำการ อีโวนะมันจะต้อง อีโว สองครั้งนะครับ ให้เป็นเงาสีม่วงนะ อีโว ขั้นแรกจะกลายเป็นสีฟ้านะครับ อ่าพี่สิบบาท อีโว ไปก่อนเลยครั้งที่หนึ่งนะทุกคน อ่าอันนี้ก็เป็นฉากในส่วนของ การ อีโว ของแต่ละตัวนะครับ ก็จะค่อนข้างคล้ายกันนะ มันจะเป็นรูปแบบเดียวนะครับผม อ่า นี่ อีโว แล้ว stat ก็จะเพิ่มนะครับ โอ้ cooldown พี่สิบบาทเป็นแบบ เอส เอส แล้วก็ระยะเป็น สาม เอส เลยนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราจะทำการ อีโว อีกครั้งหนึ่งครับ เห็นทุกคนสังเกตเห็นชื่อไหม มันจะต้องเป็น Touch General นะครับผม แต่ที่พี่สิบบาท อีโว เมื่อกี้นะครับ มันจะมีชื่อว่า Touch Commander นะ ซึ่งเราจะต้อง อีโว อีกหนึ่งครั้งครับ การ อีโว ครั้งที่สองจะใช้เป็นหัวกะโหลกนะ ของ craft เราจะสามารถมา craft ที่ตู้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งของ อีโว แต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Iron Eaglet หรือว่ามดนะครับ ให้มาดูตรงช่อง อีโว ก่อนที่จะทำการ craft ทุกครั้งนะครับ โอเค พี่สิบาทจะทำการ craft หัวกะโหลกอันนี้นะ ของ craft ก็จะมีประมาณนี้นะครับ กด craft ได้ ไป แล้วเราจะไปทำการ อีโว quest สุดท้ายนะครับ เพื่อที่เราจะได้ ซงจินวูระดับ Secret มาเล่นกันนะครับทุกคน อีโว นะครับส่วนฉากมันก็จะเหมือนเดิมครับ ทุกตัวเลยนะฉากมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับผมนี่ ค่อนข้างเท่นะค่อนข้างสวยครับผมทำค่อนข้างดี ไปครับเราไปรับ quest อู้ทุกคน stat เป็น สาม S หมดเลย ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะครับที่ Evo จาก S บวกนะครับกลายมาเป็น สาม S ในช่อง damage นะทุกคนอ่าเห็นทุกคนสังเกตสังเกตซ้ายมือนะครับ เราจะต้องทำการรับ quest ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปคุยกับซงจินวูนะทุกคน เดี๋ยวพี่สิบบาทจะให้ดูหน้าตาในส่วนของตัวกุญแจที่เราได้จากประตู portal ระดับ Secret ครับผมนี่ทุกคน หน้าตากุญแจก็จะมีแบบนี้นะครับ ใครที่ได้มาแล้วเราทำการปลดเรียบร้อย quest ก็จะสำเร็จนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่สิบบาทจะพาเพื่อนๆไปคุย quest กับซงจินวูนะครับในห้วงมิตินะทุกคนใน dungeon นั่นเองครับไปเราทำการรับ quest ก่อนนะ กดเคลมไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาคุยกับซงจินวูที่ยืนอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะเพื่อที่จะเข้าไปอีกมิติหนึ่งนะครับเพื่อมาทำการรับ quest ตรงนี้นะ อ้าวทุกคนทำไมมันไม่ให้คุยรับของอ่ะ เอออ้าว quest ไม่ได้ปกติเรามาคุยตรงนี้นะครับมันจะได้เป็นในส่วนของตัวระเบิดนะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพี่สิบบาทลองเข้าไปดูในช่อง Evo เลยแล้วกันนะครับสงสัยมันน่าจะเข้ากระเป๋าเลยหรือเปล่านะทุกคนอ่ะเราทำการนี่ครับ Evo ซงจินวู อ้าวทุกคน ระเบิดไม่ได้ Black Heart อ้าว งงครับสงสัยเกม bug โอเค เดี๋ยวช็อตช็อต feel มาก มาทำคลิป Evo ทรงแต่ Evo ทรงไม่ได้ อ้าว เดี๋ยวพี่สิบาทขอไปเช็ค Discord ของเกมสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่พี่สิบาทได้ติดต่อในส่วนของทีม support ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่พี่สิบาทก็ทำการ cap รูปแล้วส่งไปว่าเอ่อทำ quest เสร็จแล้วแต่ไม่ได้ของ Evo เขาบอกว่าเขารู้แล้วนะครับผมแล้วพี่สิบาทถามว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เขาบอกว่าหวังว่าจะเร็วๆนี้นะครับผมโอเค ตอนนี้ก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เกม bug ใน bug ใน bug นะโคตร peak โคตรหักมุมเลยครับผมโดนช็อต feel มาก โอ้โหคลิปนี้ ใครที่ดูมาจนจบนี่บอกเลยครับผมช็อต feel หวังว่าจะได้ดูพี่สิบ Evo นะครับแต่ว่าของ Evo ดันรับไม่ได้นะ ตอนนี้ใครที่รอ Evo ทรงนะครับผมก็รอกันอีกหน่อยนะครับ ต้องรอทางทีมงานเขาประกาศนะทุกคนว่าเขาจะเอายังไงเขาจะแจกของเข้ากระเป๋าเลยไหมหรือให้เราเข้าไปคุยใหม่อีกรอบเพื่อรับของรางวัลหรือยังไงก็เดี๋ยวรอทางทีมงานเขาประกาศเดี๋ยวพี่สิบาทจะแจ้งให้ทาง YouTube นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้มาช็อต feel ใหม่วันหน้าบ๊ายบายยูฮู